ไม่ไงกระเป๋าผมสวยวะสีชมพู
เฮ้ยมันอยากไอ้นี่นี่แบบกระเป๋าฉีดปุ๋ยนี่หว่าเนี่ยจำได้ขายข้างบ้านเนี่ย800
ไหนอะพี่
นาทีได้ไปนะ
เหลือไหนว่าผม
วันก่อนคิงเขาเอามาสีเหลืองอะ แดง
อันนี้ได้หน้ากากอะไรโอ้
ฮะ
<chuckles>
อะไรวะ
หน้ากากแดง
เดี๋ยว
เออไม่เอาอันเนี้ยไม่ได้กระเป๋า
ที่หน้าทำไมเอ๊ะจูมันเลเวลขึ้นเร็วจังวะโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> เขามีคนทำเขามีคนเก็บเลเวลให้
อืม อืม
เขามีหนึ่งคนในกลุ่มแล้วก็วิ่งไล่เก็บกันป้อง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 แป๊บเดียวเลเวลขึ้นตุ๊บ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 เลย
น่า
อะไรวะเล่นยังไงวะวันหนึ่ง200กว่าเลเวลอะผมก็งง วันละ200เลเวล
วันหลังต้องไปทักทาย
อะตอม ตอมไม่ไปอยู่กับไปเล่นกับจูบ้างวันละ200เลเวลนะเว้ย
เดี๋ยวผมวันละพันอ่ะ
วันหลังต้องไปทักทายสักหน่อย
<laughs> เล่นยังไงของวันวะวันละ200วันนั้น ปกติผมไม่ค่อยจอยเข้าไปไงปกติเขาจะชวนผมไปอะไรเงี้ยวันนั้นผมก็เซอร์ไพรส์เลยไปจอยเขาตอน5 ทุ่ม โอ้โหฝุ่นลังตลบเลยปัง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  เป็นอะไรวะ PM 2.5เฮ้ยไม่มีใครมาเลยเหรอวะ ไม่มาดิวะ อะตอมยังไม่ได้ arm patch เนี่ย เฮ้ยตอมเอาอีกตัวมาไหม
อ่ะ
จะเอาอีกตัวไหมเผื่อมันจะ bug อย่างที่ว่า
ไม่รอตัวนี้ก่อนพี่
ก็ลองแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เข้าไปแล้วเหรอ เข้าแล้วไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวผมต้องไปหัวห้อง
เป็นหัวเกี่ยวเหรอวะ เกี่ยวเหรอคิง
ฮะ
ไม่เกี่ยว
ไม่ได้ arm patch นะจะให้ไปเปลี่ยนตัวมันบอก จะต้องเป็นหัวห้องเหรอ ใน
ต้องลองตาหนึ่งต้องลองตา
ไม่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 
คิงโยกให้อะตอมเป็นหัวห้องดิ
ไม่จำเป็น
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ต้องลองทุกอย่าง
อาจารย์ยังไม่ได้ครับแบบ
อ้าวตอมเปิดหัว อะไรวะ เฮ้ย กี่รอบแล้วเนี่ยมีไม่ได้ arm patch อีกงงนะเนี่ย อะตอมเก็บของหมดหรือยังตัวเนี้ย
หมดแล้ว
เก็บหมดเลยนะมันจะมี arm patch อยู่อันหนึ่งที่ว่าเก็บไอ้ collector อะไร collect อะไรอะ อะไรวะ
มันได้มาแล้ว
ได้หมดเลยใช่ไหม
อ่ะ
ที่เก็บของยังได้ทำไม arm patch ไม่ได้ผ่านวะ
อันดิ เกมมันต้มผมเนี่ย
แต่เราต้องใส่โชว์แล้วมั้ง แต่ของเราชอบอันนี้มากกว่ามันเป็นรูปไอ้เนี่ยไอ้ อะไรวะเป็นรูปเสือกับ สิงโตกับอะไรวะ มีสองตัวดูไม่ออกเหมือนกัน เป็นสิงโต สีขาวเหลืองแดงอ่ะ มันมี arm
อะไร
อะไร
มันมี arm patch อยู่
Arm Pad เหรอ
ไม่
เออ arm patch
เวลพันนะมะ
ที่เป็นรูป ที่มันเป็นสามสีอ่ะขาวเหลืองแดงอ่ะเป็นรูปสิงโตกับอะไรไม่รู้นอนอยู่ข้างกันอ่ะผมชอบอันนี้มากกว่าก็เลย
อือฮึ
แมวหรือเปล่า
สิงโตสิวะโอ้โหมองยังเป็นแมว
นี่ปะ
โอ้ย
Send a helo for extraction when you're done. We haven't been able to
วิ่งเขาวิ่งไป
นี่ปะ
capture
นู่น
สิงโตไม่ใช่ แมว
You don't know what you're walking into, so Bell dropped you outside the estate's garden.
นี่ปะมึงมองนี่ปะสิงโต
You'll need to find a way onto the grounds to secure the site.
สิงโต ตายเห็นเป็นแมวหมดเลย หมดราคาเลยไปดีกว่าเว้ย
เอ้า
ฮะ
ไปไม่บอกเลยจบแล้ว
ไปแล้ว ผมว่าเขาเป็นแมวไปดีกว่า
เฮ้ย ตอมเดี๋ยวๆๆๆโอ้โฮคุณไก่วิ่ง
ฮะ
Heads up, Agent.
ไปแล้ววิ่งอื้อฮือ
อะไร
Cleaners on site.
เออๆไปๆๆๆๆ
เอ้า
Take out those hostiles and secure the
วิ่งไปเลย
นั่นแหละ
garden.
อะไรวะเดี๋ยวอะไรมีอะไร
ไม่ใช่คุณตอมเขายังไม่เดินเลย
เฮ้ยอะตอมปล่อยมันโดนลูก
How the hell did they transport that thing?
ตกใส่หัวตายไปเลยปล่อยมันหาว่าเป็นแมว
เฮ้ย ตีนเหลือเกินโอ้ๆๆ
The cleaners have a napalm mortar. I think I know why we lost contact
โอ้ตาย
อันนี้ผมไม่เกี่ยวเนี่ยผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
with Barker.
ปล่อยมันตายเลยปล่อยมันตายเลยไม่ช่วยมัน แล้ว
If you want to secure the garden, you're gonna need to take out that turret.
ไปดีกว่า
Heads up, Agent. These cleaners must have developed a new fueling system. They're not wearing their regular gear,
มันเร็วไปจัง อะ
so if you were planning on blowing
ไป แล้วฉัน
ลงมา
tank, you're gonna need to find a new way to handle this threat.
โอเค ตอมวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เฮ้ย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 โอ้โหระเบิดตกใส่หัว
เฮ้ย
ป่าเอ้ย
อะโอ้ยติดเสา ดีนะไม่เดินใครจะ
Great work, Agent.
ตายวะน่ะ
You take out those turrets.
ไม่
You'll need to clear the area to reach
ๆ
มี sniper
the gate.
ได้อยู่
ตัวหนึ่งอยู่บนหัวระวัง บนอันนั้นบนนั้นน่ะไอแถว
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
เสาทางซ้ายอะระวังนะ sniper นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทนายอยู่นู้นอยู่ตรงกลาง
โอ้ RC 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 ไป RC
เมื่อกี้ผมวิ่งติดเสาอะเสาเล็กๆอะ
เหรอ อุ้ยปล่อยตายเลยไม่ช่วยหรอก
ดีนะที่มันหล่นให้ผมอะ เนี่ยไอ้เสาเนี่ยผมกลิ้งลงไปแล้วมันติดไง
บ้าบอ เขาวิ่งกันแล้วยัง
นั่นน่ะวันหลังยิงเสร็จก็ออกตรงนั้นน่ะ
เออ
วิ่งออกตรงนั้น
Damn it. There's no way into the estate from here.
ผมก็จะกระโดดลงไงแต่มันไปติดเสาตรงนั้นพอดีเลย
Try the courtyard. There should be a gate.
ไอ
ระเบิดก็มาพอดีเลย
อ่า
Looks like the cleaners have been through here, but they didn't sanitize the place. This isn't their style. Something's off.
เขาวิ่งกันไปแล้วมัวแต่ดูแพทอาร์มอยู่สิท่า
Agents, we need to locate the civilians before the
ใช่
อ่าน
cleaners sterilize the estate.
คนอย่างนั้น
อย่าใช้ยากันนะ ถ้าใช้ยาก็อดนะ
หรือคนเมื่อกี้แอบใช้เขาไม่เห็น
น่าจะเป็นไปได้
Is that a dragon?
แต่เลือดเขาไม่ลดเลยนะ
What the hell were they planning here? Be careful, Agent.
ใช่ damage แรงมาก
รู้ดีที่จังหวะที่เขาไปหมุนวาล์วให้เราอะ ที่เขาวิ่งออกหนีอะ
Check out the truck. Make sure it's not rigged to blow or something. We can figure out what to do with it later.
เออ ไปคุณตอม
damage แรงมากขอบอก
อ่ะวิ่งเปิดเลย
เอาพี่
It's a trap. Cleaners incoming. Be careful. They're headed for the truck.
มาแล้วยิงก่อน
That thing is basically a bomb.
มีคนไม่ยอมทิ้งไฮให้ผมหรือเปล่า
เฮ้ย ผมลืมไฮอีกแล้วโอ๊ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ สบาย
ได้อยู่อะไรล่ะ
เออว่ะหามใช้ยานี่ว่ะ
เฮ้ย้เดี๋ยวๆๆ
ห้ามใช้ยาด้วยนะโอ้โหลำบากแล้ว
ใช่ห้ามใช้ยามันห้ามใช้ยา
อย่าออกมา
ไม่เกี่ยว
อย่าออกมาอย่าออกมาตายตรงนั้นตายตรงนั้นเดี๋ยวนี้
ไม่เกี่ยว
มาแล้วปีนมาแล้ว ปีนมาแล้ว ปีนไปไหน
มาหาผมมาอ่ะ
จ้ะ
เออ
เฮ้ยหายไปตัวหนึ่งขวานหายตัวหนึ่ง
แต่ผม
ขวานหายพี่ตัวนึง
นี่นี่เออ
รอบนี้มาตัวเดียว
เฮ้ยเฮ้ยมีใครมาผมวะ พี่ฮิวหน่อยพี่
ไหนๆโอ๊ย เอาๆโอเค
หายตัวหายตัว
บางที heal มันก็ขึ้นช้าเหลือเกิน
พี่ฮิวหน่อยฮิวหน่อยหน่อยหน่อย พี่ฮิวไม่โดนหรือเปล่า
เออตีไม่โดนหรือเปล่า
โดนโดนโดน โดนแต่มันขึ้นช้า
วะไหนวะไหนวะ ฮะ
ไง
ฮะ ไหนวะเห็นดีแต่เสียง โอ้ไม่ต้องละอยู่ข้างบนดีกว่า
ผมว่าห้องที่3เขาไม่น่าจะรู้งานกับเราแน่ๆ
ได้เออแล้วบอกเขา เฮ้ยเสียงใครวะ ขวานขวานมาหนึ่ง ขอยิงขาหน่อยครับ
คุณไก่อยู่ในไฮสิครับ
เดี๋ยวขวานมาไล่อยู่ มันอยู่ไม่ได้
ไอ้อ้วนตัวนี้มันจะวิ่งมาผมพี่เชื่อเปล่า
ยิงเลยยิงเลย อาจะร่วงแล้วน่ะ
แต่ตัวเดียวโดนหนอกเรอ
อ้าวยิง
นี่ผ่านแล้วพี่ออกตรงกลางนู่นน่ะ
ออกตรงไหนวะออกตรงกลางด้วย
ไปเลยกดเลยกด jammer เลย
พี่ว่าปะไอ้นั่นอ่ะจะล้ม
เรียบร้อย
ฝั่งนู้นน่ะพี่
ไหนวะ
ไอ้นี่ทำไม่เรียบร้อยดิ
ไหนวะ
ไอ้นี่ทำไม่เรียบร้อย
ใครอ้าวไอ้เพตตี้เรียบร้อย
ว่าแล้วโอ้ฮิวไม่ทัน ฮิวไม่ทันเออ
เดี๋ยวเสียงใครวิ่ง
The truck is taking a lot of damage.
ไม่เป็นไรเล่นฮาไปเลยเ
โดนเนี่ยโดนเนี่ยโดนโดนโดนเนี่ยโดนเนี่ย
ล่นฮาไปเลย
โอ๊ยโดนโดนยิงอยู่เนี่ย
ไหน อยู่ไหน
ผมอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เออ
ถึงป่ะไม่ถึงโอ้ไม่ถึงว่ะช่วยตัวเองไปก่อนแล้วกัน
ไปพี่ผมล้มสลัง
ช่วยตัวเองไปก่อนแล้วกันอีกไม่ถึง แต่ไม่ถึง
โอ้โฮให้ตายเหอะ เดี๋ยวๆ
เดี๋ยวนะผมพยายามยิงคอสข้ามไปเดี๋ยวนะไม่ถึงไม่ถึง
ติดไม่ติดนี่ๆๆอยู่ตรงซอกหลืบเนี่ย
อยู่ไหนวะเอ้ย
อยู่ตรงซอกหลืบเนี่ยผมโดน
แต่พี่
ยิงอยู่เนี่ยโอ๊ย
เรียบร้อย
แต่ถ้ามันออกตรงผมอ่ะมันได้อยู่แล้วแหละแต่มันไปออกนู้นไง
เราเรียบร้อยเกม ล้มไปแล้ว
ลงไปแล้วเรียบร้อยไปแล้วไม่เป็นไรเล่นฮาไปเลย
เล่นให้เขารู้ก่อนว่าเล่นยังไง
Great work, Agent.
ให้เขารู้
You should be clear to approach the front gate.
เอ่อ คุณไก่อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่ง
Hopefully you can access this safe from there.
เข้าไปนะ
ฮะยังผมยังอยู่นี่เลย
อย่าเพิ่งเข้าไปนะอย่าเพิ่งเข้าไป เออเอา เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เพอร์รี่คำ
Damn it.
โอ้โฮจะเข้าไปทำไมกัน3คนแล้ว
Hostiles headed for the truck.
เออ
นี่ไงเอ้ยไปยิง
Stop that
อ๋อ
ถังแล้วไหม
Sorry about that. You should be clear now.
ก็ผมถึงบอกให้เข้าไปคนเดียวพอแล้ว
Head through the gate.
เขาวิ่งตามเข้ามา
ไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
ประตูปิดเลยอะดูดิ อะไรวะ เพอร์รี่
ผมไม่ เกี่ยวผมไม่
Division agents?
เกี่ย ว
Can you hear me? This is Mackenzie Merritt. Cleaners attacked the community, taking heavy losses.
ดีนะยืนห่างๆ ไปเอาฮาเอา
I've moved the remaining survivors to a safe room.
ฮา
I don't know how much longer we can hold out here.
ดูดิใช้เวลาเท่าไหร่
เฮ้ย
There's a secret entrance in the library. I can track you on the security cameras and guide you to us.
เอ้ยอีกตัวนึงไม่หมดอะไรวะเนี่ย
ผมให้พี่ยิงไง
ถ้าเอาฮาลองไปเล่นข้างนอกกันไหม
ฮะตรงไหน
Hey, it's
เอาไหมเอาไหม
ห้อง 4
Mac again.
ลองดูไหม
ห้อง 4อะ
You found the library. That's great. To the left of the painting above the fireplace, there
เรา จะไหวไหมลองดูไหม
ห้อง 4 ลองใช้แผนเดิม
should be a book on the third shelf.
ดู
Pull on the book to open the secret entrance.
แผนข้างนอกอะ
พอเหรอ damage เราอะ
อ๋อผมว่าน่าจะพอ เพราะมี Ouroboros แล้วนี่
You need to hurry and find those civvies before the cleaners do.
เดี๋ยวดูเดี๋ยวผม ดูก่อน เออพอกินไก่แดงเหมือนกัน
จัดไป
แดงหมดเลย
เอาสแกน เอาสแกน โอเค เพอร์รี่เพอร์รี่ no touch wow no touch wow
Sorry if I startled you, Agent. That was me. I think someone is trying to break into the vault.
คุณไก่บอกให้เขาหยุดยิงด้วยนะ
<laughs>
ไม่งั้นเสร็จเลยนะอืม
เราก็ต้องยิงไว้ให้อย่าให้หมดไงพี่ <coughs>
Agent, watch out. That's the cleaner that killed our security team. He's using some special fuel.
อุ้ยระเบิดต่อใส่ตัวเอง
The flames had a weird color and decimated everything in their path. Please, be careful, Agent.
ไปละ หลังจากใจแล้วไปแล้ว
เชียร์ม่อนนะ
You need to neutralize that cleaner. That room could go up any minute.
พี่หิ้วหน่อย
If the fire doesn't kill you, the lack of oxygen will.
ออกสี่ตัวเลยรอบหน้า
หมดแล้วใช่ไหมยัง
ยัง
ยัง
ยังไม่หมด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 
ตัว
มอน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  โอเค stand by stand by
อ้าววิ่งมา วิ่งมาวิ่งมา
เอา เฮ้ยทำไมบะ
ตระกูลบอกเขาด้วยนะ
พอก่อนนะพอก่อนนะพอก่อนนะพอก่อนพอก่อนพอก่อน เออนั่นแหละ อ้าวคุณไก่ปาหน่อย
ตายแล้วไปแล้วผมไปแล้ว ติดแล้วติด stage แล้ว ก็เลยแล้ว
พอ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  ใจเย็นใจเย็น
Careful, I think that
Stop
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
cleaner is up to something.
stop stop stop
The speakeasy has some pipes that run
โอ้โฮ
ผมว่าโล่บังให้อยู่พี่ไม่ต้องห่วง
to that antique distillery. They're still full of alcohol. That cleaner just found another accelerant.
บอกเข้ามาข้างในด้วย
อ้าวคุณไก่ปาหน่อย
ตายแล้วโกยลุมโกยลุม
Well, I guess you've used him up.
ยิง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  ยิง
Yep, more deadly and furious.
ยิงเลยยิงเลยเอาให้ตายเอาให้ตายเนี่ยเออเนี่ยมันต้องแบบเนี้ยเนี่ย
Without his armor, that cleaner is just a man.
ถ้า damage
A man potentially on fire, but still a man.
มันเร็วมันจะเป็นแบบเนี้ย แหละ
Now's your chance.
เออ โค้ฟก่อนต้องโค้ฟก่อน
อ้วนอยู่ไหนไม่รู้
หาที่โค้ฟก่อนคุณไก่ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
เดี๋ยวผมยิงอ้วนอยู่ยิงอ้วนอยู่ ฝั่งนี้ก็เยอะเดี๋ยวแป๊บ
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
เดี๋ยวอ้วนสองตัวเดี๋ยวอยู่ไหนวะเดี๋ยว
เฮ้ย drop ด้วยคุณไก่
เฮ้ย
drop
อะไรวะ เฮ้ยหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอม
ใครจะเอาไหมใครจะเอาไหม
เอามาเลยพี่เอาให้ผมเลย
ได้ได้ได้
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอม
เดี๋ยว ไปดูใกล้ๆก่อนนะว่าเป็น Sweet Dream หรือเปล่า
ว้าย
อ๋อแต่มัน
You're clear.
โอกาส
Find the vault and get the survivors out of there.
ไม่มีโอกาสดอกนี่
มัน1%เองนะ
ไอ้นั่นได้เออใช่ๆใช่
ตอบ เฮ้ยใช่อุลมล้อด้วย
ใช่ๆๆๆๆ
อย่าไปให้เพอร์รี่อย่าไปให้เพอร์รี่เพอร์รี่ล้ม
Thank you for saving us, Agent. I think the vault door was
ใช่ใช่
ไปแล้ว เว้ย
damaged in the attack. The ventilation system is still working,
แตกดีไหมพี่
so we're okay to sit tight until you're ready to defend some
Currency อะ
ไม่เป็นไรผมไปดีได้อยู่
helpless civilians. You're probably gonna need the jaws of
ไป
ไปรีเอาแล้วกัน
life or some explosives to open the door. Although, not sure explosives down here would be the best idea.
เอา ก่อนก็ได้
Thank you again, and
เอาก่อน
ไป
good luck with the lovebirds.
อย่าไปให้เพอร์รี่อย่าไปให้เพอร์รี่เพอร์รี่แอบดูคลิปหรือเปล่าวะเดี๋ยวไม่รู้
Lovebirds?
โอ้โฮแล้วลงไปแล้ว
ได้ยินแล้วเนี่ย ลงมาแล้ว
เดี๋ยว
You're lucky this whole thing didn't collapse when the cleaners breached the bar.
เดี๋ยวบอก ให้คุณตอมอะหยุดกลับ มาเอาก่อน
Wonder what the merit.
อ้าว ผมจะจบเกมเพื่อเอา
เดี๋ยวให้จบเกมก็ได้อ่ะลุก
Cleaners are trying to breach the tunnel.
ไม่ต้องจบเกมหรอกจะ
Agent,
รีบไปไหนอะของมันเต็มของผมมันเต็ม
get out of there.
เพอร์รี่มันไอ้เพอร์รี่มัน
อ้าว
speedrun
เฮ้ยแต่ดีอยู่นะน่ะ1,200เต็ม เกือบดี
บาย
ไปรีเหรอ
รี
ไปรีไปรี
ไปเอาไปรีกด M เลยเอาไปรี อ่ะฮะ เดี๋ยวดิเอาจบฉากก่อนดิ
มีคนล้มแล้วพี่ไม่เป็นไร
คุณไก่
Looks like the cleaners ambushed the
ฮะ
ถ้าจะเล่นข้างนอกก็ไอ้นี่เลย
estate in the tunnels and the lawn.
อะไรไฮบูเตอร์
High Booster
There should be a gate nearby that leads out to the lawn.
ลอง ลองหน่อยดูดิว่าจะตายกันหมดหรือเปล่า
เอาเด้เอาเด้อยากได้ใช่ไหมจัดไปเด้ เนี่ยถูกแล้ว เอาโฟมไหม เอาไปทำไมโฟม
ทำไมผมวับวับอ่ะ
คุณตอมขอ decoy หน่อยเออ โอเค
อันนี้กระตุกว่ะ ไอ้มีคอยดอะ
ไป
ไปไหนไปไหน
ข้างนอกข้างนอก
ลองเลย ทูบอม
ว่าจะลองว่าจะลองเล่นเล่นเล่นนอกหน่อย
ลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
ลูกที่หนึ่ง สอง โอเค
ผมเปิดแล้วแค่นั้นแหละ
เดี๋ยว ผมว่าต้องล่อไอ้อ้วน
No shit.
เฮ้ยไปกินจอห์นสันนะอย่าลืมนะ
Those lovebirds. If the lovebirds organized this invasion,
เดี๋ยวพี่ยิงคนเดียวมาทีนี้แหละ โดน
เอายิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยยิงโดนอ้าวแตก แตก แตก
Rumor is they have access to Shade
เฮ้ยพี่มันยิงผมยิง หน่อย
Not sure if Conley made them honorary agents or if they have another fairy godmother, but it's starting to make sense why our first team was
โอ้โหไม่ทัน โอ้ยเร็ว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 
ไม่ไหวอะพี่มันแรงจัดเลยเผามันเนี่ย
overrun so quickly.
โอ้ไม่ทันวะ
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่น่าได้
มันโดนทุกอย่างเลยอะพี่ตรงเนี้ย
โอ้โห
ไป เล่นข้างในต่อเหมือนเดิม เดี๋ยวข้างนอกค่อยหา4คนมาลอง เออเดี๋ยวเขาจะออกเสียก่อน อา
โอเคโอเค
โทษทีๆอ้าว
<laughs> Play inside, play inside, no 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 go out, no go out, not enough damage.
เอ๊ะ ฮาจะเอาฮาไปไหนวะเนี่ย
ว้าเอาเลยเว้ยเอาสี่ไอ้สองบอมของใครเอามาบอมแรกเอาไป
ไปเล่นเล่นข้างนอกมันยากจังเลย
บอมสอง บอมสอง
No shit.
อ้าวบรรลัยแล้ว
Those lovebirds.
ไม่มีเอาไม่ได้เอาเพาสแกน
If the lovebirds organized this invasion, you need to
มา
ไม่เป็นไร
be prepared for anything.
พี่โดนมาแล้ว
เดี๋ยว กำลังยิงอยู่
Rumor is they have access to Shade Tech.
เพราะสแกนอะพูดถึง
Not sure if Conley made them honorary agents
ไม่ต้องใช้ก็ได้
มันไอ้นี่ไงไว้
or
ตอนหาเด็กน้อย
if they have another fairy godmother, but it's starting to make sense why our first team was overrun so quickly.
เอา decoy มา
ยิงก่อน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 
เอาติดแล้ว
ยิงทะเลไปด้วยเด้อ
มีแรงแค่นี้เหรอขอหนักๆขอหนักๆขอหนัก
กินข้าวมาหรือเปล่าเนี่ยอย่าบอกนะว่ากินราดหน้ามา
ๆโอ้โฮแม่งหนี
ตาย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  ตายตายต้องตายมันต้องตายมันต้องตายมันต้องตาย
ปืนผมไม่นิ่งเด้ อ
อ้าวดิคอยไป
โอ้มีคนโดนเผา โดนมาโดนมา
โอ๊ยช้าแล้วนะ
เอาเลยจัดไป
Sounds like Dad is not too happy about being a widow.
โดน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 
Be careful, Agent. Grief can make people do monstrous things.
Rogue striker drone detected.
โอ้ยไอแสกเอ้ยจนโดนเขาแตกไปแล้วผมบอกตรง นี้
Hostile striker drone detected.
อ๋อไอ้หนีมันหนีอีกอะ
โดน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 
โดนไหม ไม่โดนเว้ย
เฮ้ยมันโดนแถบแล้วมันโดนแถบแล้ว
มันมาเดินเข้าไปเฉยๆอย่างนั้นล่ะ
เออเข้ามาข้างในอะมามาเข้ามาเข้ามา ท้าทายได้ชอบจริงนะพวกท้าทายเนี่ย
ของฮิวของฮิว
เอาสิ เอาสิไม่ใช้อ่ะเอาสิ
กระสุนหมดอะไก่
เฮ้ย ตาย
เออตาย
เอาดิเอาดิ
เอออันนี้เร็วเว้ย
จะมี
เดี๋ยวพึ่งนะเช็คเช็คเช็คนี่อยู่ เฮ้ยไม่มีว่ะ ผลิตไม่มี
มันไม่ได้วางอะดิ
เออ
วางไหมไม่วางไม่ได้วางออกมาเลย
ไม่วางไม่วาง
ออกมาเลยไม่ได้วาง
Great work, agents. You've secured the site.
เนี่ยทุกทีเลย ออกมาพวกกระสุนหมด
We're clear for the medical team to land, recover any survivors, and bring them back to Haven.
ไม่มีใครล้มเลยมีเพอร์รี่คนล้มอยู่คนเดียว <laughs> ไม่งั้นเองนี่หน้ากากไปแล้วน่ะโถ่เอ้ยหมดเลย
อ่า เอไม่ได้หาสัตว์อ่า
ไม่งั้นเมื่อกี้เอาให้มันได้หน้ากากไปเลยเนี่ยเมื่อกี้ถ้าไม่ล้มอ่ะ
อันนี้เท่าไหร่
ฮะ
อันนี้16นาทีโอ้โฮ ช้าไปเยอะ
โอ้ย
ไปช้าห้องสองอะพี่
ขนาดรอบแรกก็เร็วๆยัง12เลยไม่มีต่ำกว่า10หรอกเชื่อเหอะ ยากมาก
มีมี
ฮะ
มี
ไม่เอาไอ้จู5ทีไม่เอาไปเทียบกัน